มีอึ้งนะครับเบื้องหลังคู่รักคนดังนะครับฝ่ายชายเนี่ยเป็นฝ่ายเลิกเอง เจ้าหญิงเนี่ยขี้วีนแรงขั้นพังข้าวของครอบครัวนะครับไม่ปลื้มฝ่ายชาย ขณะที่มีคนสงสัยว่าการเลิกเนี่ยเป็นคอนเทนต์หรือเปล่า ช่วงนี้นะครับก็มีข่าวเลิกกันหลายคู่เลยทีเดียวนะครับจากกรณีเพจเจ๊มอย108 V1 นะครับได้โพสต์ปริศนานะครับถึงการเลิกลาของคู่รักคนดังคู่หนึ่งว่า การเลิกกันของบางคู่นี้ บางทีเนี่ยการมีครอบครัวก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรนะเรื่องความรักเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องคนสองคนแค่รักแดกไม่ได้แฮชแท็กอีพิมเมียเจ้าชายแฮร์รี่ทิ้งปริศนาเจ้าชายแฮร์รี่ไว้ทำเอาหลายคนเนี่ยรู้เลยนะครับว่าหมายถึงคู่ไหนต่างคนเนี่ยต่างเข้ามาคอมเมนต์นะครับอาทิเช่นใบ้ในรูปแบบไม่ใบ้รู้และผู้ที่มาอ่านคอมเมนต์ที่หลังถึงบางอ้อเลยจ้า ซึ่งงานนี้นะครับแอดก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยพออ่านไปแป๊บเดียวเนี่ยก็รู้แล้วครับว่างานนี้หมายถึงคู่ไหนเลิกจริงหรือเป็นคอนเทนต์ก็ค่อยมาดูกันอีกทีครับมาต่อกันที่1ข่าวนะครับล่าสุดนะครับพี่ๆนักข่าวเนี่ยได้ไปเจอใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะครับงานนี้เนี่ยก็ต้องจ่อไมค์ถามกันหน่อยว่าช่วงนี้เนี่ยสถานะหัวใจเป็นยังไงซึ่งน้องใบเฟิร์นเนี่ยก็ได้ตอบว่าในเรื่องของหัวใจตอนนี้โสดค่ะหัวใจทำงานและตอนนี้เนี่ยได้ลุยกับโปรเจกต์ใหม่ๆด้วยและมีหัวใจที่รักเพื่อนๆเนี่ยที่ได้แต่งงานกับทุกคนคือเราก็ใช้ชีวิตไปตามเรื่องมีแก่นสารบ้างไม่มีแก่นสารบ้างแต่ก็ไม่มีเหงาเพราะว่าตอนนี้เฟิร์นมีหมาด้วยและเฟิร์นก็มีโปรเจกต์อีก4โปรเจกต์ที่ต้องทำและน้องใบเฟิร์นนะครับยังได้บอกอีกว่าสำหรับเรื่องหนุ่มๆเนี่ยตอนนี้ไม่มีเข้ามาเลยเอาเป็นว่าโสด 100% ถามว่าเราไม่เปิดใจหรือเปล่าเราก็ไม่ได้ปิดนะตอนนี้คือเราสนุกกับการทำงานและชีวิตของเราก็ต้องบอกได้ว่าตอนนี้มันแฮปปี้จริงๆและเมื่อพี่นักข่าวถามต่อว่าใบเฟิร์นมีสเปคผู้ชายยังไงใบเฟิร์นก็ตอบว่าเป็นคนไม่มีสเปคอยู่แล้วถ้าชอบก็คือชอบเลยแค่นั้นเองเอาละครับงานนี้สรุปว่าสถานะตอนนี้ของน้องใบเฟิร์นเนี่ยก็คือโสด 100% นะครับแล้วที่สำคัญนะครับตอนนี้เนี่ยยังไม่มีหนุ่มๆคนไหนเข้ามาคุยด้วยเอาละครับตอนนี้นะครับใครจะเข้ามาจีบน้องใบเฟิร์นนะครับก็เข้ามาจีบได้เลยนะครับน้องยังโสด 100% แต่น้องจะมีเวลาให้หรือเปล่าอันนี้ก็ว่ากันอีกทีนะครับ